จังหวะนี้แล้วผมเปิดเพลงบอดี้สแลมครับ
มีปืนมาไว้ที่กูอยากยิง
เออยิงให้ล้มเหรอ
<laughs> อยู่ข้างหลังอะพี่ซอสไปดูซอสหน่อย น้องน้องพี่ถามว่ามีไลน์ไหม
อุ้ยอุ้ย วิ่งไปวิ่งไปเร็วๆ ไปเร็ว
โอ้โห
แม่ง วิ่งไม่ว่าขออีโมดก่อนไอ้เหี้ย
แล้วรองเท้ามันไม่ใส่
แล้วหนูวิ่ง ไม่ใช่นะมันดังตอกแตกตอกแตกอ่ะ
ชอบเหรอ
เออ มันไม่ชอบ
ฮะ
ถอดรองเท้า
ชอบเหรอ
ใช่ไม่ชอบใส่รองเท้านะ
แล้วชอบพี่ปะ
เขาไปทางไหนกันแล้วนะ
ชอบพี่ไหมพี่ถามนะ
คนน่ารัก
ชนแม่งไงชนแม่งชนแม่ง
ใจกันทุกค
แทงแม่งมาล่ะแทงแม่งแล้วเอาไปชุบแล้วกลับจุดเริ่มต้นมันวิ่งใหม่ปะล่ะเอาปะ
น
เอาปะ กูใจหมาอยู่แล้วไอ้เหี้ย
โหดเหี้ยมึงเลยเดี๋ยวพี่เขาก็ไม่ชอบเรานะ
อะไรนะ
ใช่ไหม
อะไรนะ
เดี๋ยวพี่เขาก็ไม่ชอบเรานะพี่เขาชื่ออะไรนะหมูพี่เองชื่ออะไรนะ หมู
เอ้ยแล้ววิ่งชนรถทำไมอ่ะเอาถามจริงเออเอา
แล้ววิ่ง หมู ไม่ใช่หมูชื่อซอสกูเรียกหมูมาโดยตลอด
ไอ้ตอน ไอ้เหี้ย
ขอโทษทีขอโทษทีพี่เปาโทษที
เฮ้ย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 คืออะไรอ่ะ ฮะ
แต่นั้นโทษทีโทษทีพี่ตั้มโทษที
เฮ้ย เอาไงเนี่ย จะวิ่งท่านี้โดนตลอดเลยเหรอ
ใช่ต้องวิ่งไปเรื่อยๆตลอดน่ะ
เฮ้ยนี่ หอมแก้มพี่สิงโตยัง ฮะ ฮะอ้าวเงียบ หอมแก้มมาเหรอเฮ้ยหอมแก้มดิ ยังอีก อุ้ย
อะไรนะเมื่อกี้อะไรนะไม่ได้ยินเลยอ่ะสั่งขี้มูกเหรอ
แบบฟุตฟัดอะฟุตฟัดอะฟุตฟัดฟุตฟัดอะ
หอมใหม่ได้ไหมอ่ะเออฟึดฟัดอ่ะเอาแบบฟัดได้ปะ คัดจมูกเหรอคัดจมูกเหรอ
ขี้มูกไหล
คัดจมูกเหรอเออคัดจมูกเหรอ คัดจมูกเหรอ
โทษทีโทษที
โทษทีโทษทีอะไรล่ะเนี่ยกูจะขมับเขาให้ด้วยโทษทีโทษทีอยู่นั่นน่ะ
หมับเข้าให้หมับเข้าให้
เห็นแล้วสรุปเห็นลายรถโนเนียเปล่า เห็นป่ะ
เห็นนะ
เออแล้วพี่ผักมีลายป่ะ
ขอไลน์กันแล้วกูอยากชอบไอ้เหี้ย
อ้าวเงียบเลยวะ คุณผู้เล่นคะ
โอ๊ยถึงปั๊มน้ำมันและเอาลายปะ
เรียบร้อยเลย เฮ้ย เออ เอาดิพี่โต เอาหรือเปล่าเลยเนี่ยเขาถามมาเนี่ย
อุ้ยในปั๊มน้ำมันแล้วให้ลายป่ะ
อ่ะ อ่ะ เย้กูต้องมาอะไรครับเนี่ย
ไม่รู้นะ
เงียบเลยว่ะเมื่อกี้กูให้เขาดูโทรศัพท์เว้ยให้พี่สาวเขาดูโทรศัพท์แล้ว ให้พี่สาวเขาดูโทรศัพท์ว่าหลายเด้ง เด้งมาเด้งมา
ใช่เหรอ
ไม่เห็นจะเด้งเลย
อ๋อให้ทักไปปะล่ะ ให้ทักไปปะล่ะ
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยว <laughs> ไปไล่กันตอนไหนเนี่ย ฮะ
ไม่มีเขามั่ว
อ่ะท้าใช่ไหม
มั่วน่ะ
อ่ะท้าใช่ไหมเอาท้าใช่ไหม
ท้าดาท้าดาหน่อย
ท้าใช่ไหมว่ามีจริงไหมใช่ไหมเอาไหม
ท้าดา
เอาไหม
สัตว์กูวิ่งด้วยเลยมาไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยโลขึ้นมา
ไอ้เหี้ยกูยาวกูยาวเรื่องนี้กูยาว
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ไม่จ็อกซี่ไม่
ไม่มีกูไม่มีกูไม่มีมึงขึ้นมามึงขึ้นมาก่อนเร็ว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 เดี๋ยวมีคนนึงเร็วเร็วเร็วมีคนนึงเร็ว เร็วมีคนนึง
จี้เลยจี้เลยจี้
นัวเนีย นัวเนีย นัวเนียกูขอร้องขึ้นรถ
อะไรกันวะเนี่ย จ็อกเหรอ
เหนื่อยนะอยากได้เกลือแร่อยากได้เกลือแร่
โอ้กูเลื่อนเลยจัดเลย เรื่องนี้น่าจะยาวใช่ถูกเดี๋ยวจังหวะแม่งวิ่งเดี๋ยวผมจะสัมภาษณ์แม่งเดี๋ยวก่อน ไอ้เหี้ยคืออะไรวะ
เปล่าเผื่อ มันวิ่งมามันเหนื่อยไงเผื่อมันอยากได้กำลังใจ
ใช่เหรอเมื่อกี้วิ่งมาเหรอ
เออมันวิ่งอะเนี่ย
ฟิตปึงปังนะครับ
ใช่เหรอเมื่อกี้ไม่ได้อยู่บนรถเหรอ
วิ่งมันวิ่ง
รถอยู่บนรถอยู่บนรถ
จ๊อกจ๊อกจ๊อก
นี่เมื่อกี้พี่มันสัมภาษณ์ไอ้ซอสนะพี่ก็เลยต้องวิ่งด้วย
ใช่เดี๋ยวจะไปพักแล้วค่ะ
หิวน้ำหิวน้ำมีน้ำ
เหนื่อยกันไหมครับเหนื่อยกันหรือเปล่า
เหนื่อยมากเลยค่ะต้องเข้าครับตอนนี้
เหนื่อยหรือเปล่า
พี่สิงโต
บริจาคตังค์ได้นะครับผมบริจาคตังค์ได้ครับ
เดี๋ยวอีกประมาณ200 เมตรจะถึงจุดพักแล้วนะคะ
ไกล
มีแล้วมีเต็มกระเป๋าเลย
เอาอีกนะ
สู้นะคะสู้นะคะ
เตอร์วิ่ง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยววิ่งไปก่อน
สาวเธออย่าเหยาะแหย่เราเป็นเจ้าภาพเราห้ามเหยาะแหย่บูเล่นจีไว้เธอเป็นไอดอล
อยู่
ไปค่ะไป มาทุกคนฮึบค่ะฮึบนำเลยค่ะ
ซอส
ไปค่ะ
ซอส
เดี๋ยวผิดที่ดังมันหน้าดังมันหน้า
ไม่กับพี่เราล้างท้ายคู่เรา
ไปที่ไหน
เอาล่ะ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่รายการโตเนีย OC ครับผม สวัสดีครับ
เดี๋ยวนะกิจกรรมซ้อนกิจกรรมเหรอ
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่รายการนัวเนีย OC นะครับผม จริงหรือเปล่าครับที่พี่สิงโตขอไลน์เราจริงหรือเปล่าครับเดี๋ยวคนเยอะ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 
โอ้ใจเย็นครับใจเย็นอย่าหลับกันครับ
รายการกูพังหมดไอ้เหี้ยสวัสดีคนนี้นะครับผม
ขวานะครับ
คุณเป็นคนแขกคนแรกในรายการผมนะครับนัวเนีย OC ครับผมรายการนี้นะฮะ
ไอ้เนี้ยไอ้เหี้ยเบา
ขอสอบถามหน่อยครับ
ซ้อนกิจกรรม
วิ่งมาเลยครับผมคุณซอพริก
คืนนี้มีพ่อบ้านใจกล้าวัยรุ่น
ตรงไปเลยค่ะตรงไปเลย
คุณซอพริกครับ
ไม่ไหวแล้วพี่บ้า
จริงหรือเปล่าครับที่พี่สิงโตขอได้คุณอันนี้ถูกต้องหรือเปล่าครับ
ไม่จริง
ไอ้หมูขึ้นรถไอ้หมูขึ้นรถ
ไอ้หมูช่วยด้วย
ไอ้ยังวิ่งมากูดิแล้วมึงจะไปไหนล่ะ
วิ่งสิ
แล้วมึงจะไปไหนอ่ะ
ไอ้หมูไอ้หมู
เอาดิวิ่งดิเร็วๆแล้ววิ่งตามมาข้างๆพี่ไม่ต้องวิ่งแซงกูอ่ะเข้าใจป่ะวิ่งข้างๆกูอ่ะวิ่งแบบธรรมดา แล้วคุณรู้สึกไงบ้างครับกับที่พี่สิงโตเขาได้เข้าไปปั่นป่วนในช่องแชทคุณ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณลงในพื้นที่ของคุณครับ คุณรู้สึกไงบ้างครับผมคุณซอ
โอ้ my god โอ้ my god
ผม
ฮะ
เอาอีกฮะไปฮะ
หาอะไรวะไอ้เหี้ย
อะไร
รายการกูพังหมดเลย
ไอ้หมูรายการมันต้อง on air หมูรายการ
เฮ้ยหมู เฮ้ยเฮ้ยไม่เกี่ยวข้องกันนะออกไปเลยครับฮัลโหล
แพนด้าขอใช้สิทธิ์ความเป็นเพื่อน
ออกไปเลยออกไปออกจากเฟรมกู
ไม่
รายการกูยังเดินต่อได้ไหมเนี่ยขัดต่อแล้วเนี่ยเอาแล้วสปอนเซอร์กูโต้เถียงกันแล้วตอนเนี้ย
กูแทงนะไม่ขึ้นกูแทงนายหมู
คุณซาบิครับ คุณรู้สึกไงบ้างครับ
เก็บข้อมูล
คุณซาบิคุณซาบิคุณรู้สึกไงบ้างครับผมกับการที่สิงโตแซ่ลีเข้าไปป่วนคุณในช่องแชทถึงคุณกำลัง stream อยู่ก็แล้วแต่ฮะเข้าไปให้ฟงเพลงฟังหรืออะไรยังไงฮะให้คนไปโถมนู่นนี่นั่น
มาคู่กันเขามาแพ็คคู่กันอ่ะมีโนเนียกับสิงโตเจ้าป่าน่ะเอง
ไม่ก็
เออเลยไหม
แล้วไงต่อครับฮัลโหลมันได้ยินที่กูถามไหมเนี่ยฮัลโหลแขกรับเชิญ
ที่หนูตอบ
ไอ้เหี้ยมึงได้ยินที่กูพูดว่าไหมเนี่ยกูถามจริง
แล้วหนูตอบได้ยินหรือเปล่า
เออได้ยินได้ยินคุณรู้สึกไงบ้างครับผมขอสอบถามความรู้สึกหน่อยฮะอย่าวิ่งแซงกูไอ้เหี้ย
ไม่ได้วิ่งแซงก็ไม่ได้แซงก็ก้าวยาวๆหน่อยสิ
รู้สึกไงบ้างครับผมได้ยินกูปะเนี่ย
รู้สึกปลอดภัยครับรู้สึกปลอดภัย
มานี่นะครับมาตรงนี้ครับต้องมาตรงนี้ รู้สึกปลอดภัยคือรู้สึกไงครับผมคำว่าปลอดภัย
รู้สึกปลอดภัยเหมือนมีคนมาคุมตลอดเวลาโดนอ่ะ
แล้วชอบหรือเปล่าครับชอบให้คุมหรือว่าอยากเป็นอิสระฮะหรืออะไรยังไงฮะ
ฮะ
เรา
ชอบอะไรก็ได้ครับเป็นคนง่ายๆชอบหมดเลยครับอะไรก็ได้ชอบ ไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างเลยใช่น่ะ
แล้วขอสอบถามครับระหว่างพี่ตั้มกับพี่เปาซอฟฟิก ชอบใครมากที่สุดครับ ฮะ
ชอบทั้งสองคนนั่นแหละ
ไม่ฮะต้องมีหนึ่งเดียวเท่านั้นครับผมตอบครับ
ไม่นะไม่ได้มันต้องชอบทั้งคู่ มันจะตอบใครคนหนึ่งไม่ได้มันไม่ถูกต้องนะ
ได้ครับพวกเราทำข้อตกลงกันเรียบร้อยแล้ว
อันนี้ชัดเจนเลยเขาชอบมึงมากกว่าชัดเจนเลยนี่ชัดเจน
ไม่ได้ชอบใครมากกว่า
ไอ้เคียได้เวน้อยใจอันนี้คือเวน้อยใจนะอันนี้คือ
เต็มรถเต็มรถเต็มรถ
เวน้อยใจเวน้อยใจ
คนที่น้อยใจเนี้ย
ชอบปะชอบไหมชอบผู้ชายน้อยใจไหม ชอบผู้ชายน้อยใจไหม
มันอยู่ที่ว่าเดี๋ยวมันแล้วแต่คนหรือเปล่า
ถามหนูอ่ะชอบไหมชอบไหม ไม่ถามหนูผมถามคุณผักบุ้งครับผม
ไม่รู้นะไม่รู้นะ
เป็นคำถามที่ฉลาดตอบมากเลยนะฮะ ไม่โอ๊ยอย่าแค่
นักข่าวไทย
บองชื่อ
กมองตะเลบู
กำมองตะเรบุสัมเบ เมียงประ
บรู้อยู่นะ รู้อยู่นะ
กำลังวิ่งอยู่กับพวกเนี่ยไอ้แก๊งดาวยั่วเลยพี่
ที่ไหน
จะส่งจีให้มาไหม
โอเค
โอเคครับ
เรียงแถว